สวัสดีครับ นี่ผมก็จะมารีวิวตู้จ่ายไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยตู้ใหม่นะครับ แต่ช่างของการรถไฟไทยเนี่ยนำมาบิ้วใหม่นะฮะ เป็นตู้เก่าแต่นำมาบิ้วใหม่เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของตู้จ่ายไฟของการรถไฟเนี่ยมีราคาที่สูงมาก แต่คนไทยช่างไทยมีฝีมือในการทำออกแบบมาโดยวิศวกรของรถไฟไทยนะฮะดูสวยมากเลยนี่ครับ ตู้จ่ายขบวนรถนะฮะเพลาโบกี้เป็นเพลาเก่านะฮะเพลาเก่าครับตู้จ่ายไฟจะไปจ่ายไปทุกขบวนขบวนเลยนี่ดูสวยงามมากเลย ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อราคาหลายล้านบาทนะครับ ทางรถไฟได้ทำการทำตู้ขึ้นใหม่ขึ้นมานี่ครับ จะมีสัญลักษณ์ไฟฟ้านะฮะสายไฟไฟฟ้าฟาดแบบนี้ปฟกปหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ผมเป็นอะไรที่แบบชอบรถไฟมากเลยอะนะตู้จ่ายไฟสวยงามมากดูนะเราไม่ต้องสั่งนำเข้ามาจากประเทศนอกนะ ไทยทำเองได้แล้วนี่ครับ ออกแบบมาแต่เป็นเพลาโบกี้เก่า จะเดินผ่านดูเดินดูรอบๆสวยงามนะครับนี่สวยงามครับ ที่จอดอยู่สปรินเตอร์นี่ครับ สวยงามไหมโอเคครับ ผมขอจบรีวิวแค่นี้ สวัสดีครับผม